อ่าครับผมเรามาดูนะครับ หมายในนะครับ ดูพี่วีกันนะครับ ตอนนี้โดนโอ้โหเมื่อกี้ลอกร้องลั่นครับถ่ายไม่ทันนะครับ
จากนี้จากจาก
วันนี้มันเหยื่อแคสกี่กรัมครับพี่
เหยื่อเดี๋ยวโกดทิปเปอร์ครับ
โอ้เรียวโกดิปเปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปลาอะไร เขย่าเบาๆครับไม่ได้ออกแรง <laughs> เขย่าเบาๆเออ
เฮ้ยมันมาเอียงๆวะ
ติดข้างหรือเปล่า
ติดข้างแหงเลย
โอ้มาแล้วครับมาแล้วเห็นตัวแล้ว
แต่เมื่อกี้วิ่งออกมาแบบ
โอ้โหเมื่อกี้วิ่งเขาตกใจเลย
เล้งเล้งพี่ ไอ้เล้งเหรอ
เล้งไง
เป็นเล่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาขึ้นมา
ใหญ่เลยนะ
วิ่งแล้วตกใจเลยฮะเต็กเล้ง โอ้โห อากาศดีครับวันนี้เรามาเรือ ไหลเพิกนะครับ ไม่เป็นไรเอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวก็กินอีก หน้าติดเต็มอ่ะ ยอด
มันไม่มีที่นั่งข้างนะ
นี่แหละ นี่ครับโอ้โหดูเหยื่อก่อน โอ้โห เล็กเล้งใหญ่นะเล็กเล้งใหญ่ ปกติมันตัวเล็กนะ ตัวนี้มีมีไซส์เนี่ยสองสามโลอะไรเนี่ย
โอ้โหได้นะตรงนี้
ครับ เอาไป เอาไปทำอร่อยแดดเดียวก็แล้วกัน
ญี่ปุ่นมันเอาไปกินเป็นซาชิมินะ
เออ